สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์ CHAOPHYA นะครับ และสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับ Gold and Glory นะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำคลาสของตัวละครกัน โดยคลาสที่เราจะพูดถึงใน อี พี นี้นะครับก็คือคลาสของ Warrior นะครับ ซึ่งในแต่ละคลาสนะครับมันก็จะมี สายแยกย่อยไปอีก สาม สายนะครับ ก็คือแบบนี้นะ มันจะมี แยกออกไปนะครับ รูปแบบการเล่นจะไม่เหมือนกันนะ อย่างตอนนี้นะครับในคลิปนี้ผมจะแนะนำสาย balance นะครับ ซึ่งในสาย balance นะครับก็คือ skill ติดตัวนะครับ จะเน้นไปทางการ เอ่อ continuous recovery นะครับ เป็นการการฟื้นฟูต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ก็คืออันดับแรก ถ้าเรามี strength สิบแปด หน่วยนะครับ เอช พี ของเราจะถูกฟื้นฟูอย่างช้าๆเสมอนะครับ ถ้ามี เอส ที อาร์ ถึง สามสิบสาม นะครับ จะได้รับค่าเกราะเพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากอุปกรณ์ และถ้ามี con นะครับถึง ยี่สิบ นะครับ ก็จะเมื่อใช้ดาบนะครับ จะบวกความเสียหายอาวุธกายภาพอีก สอง หน่วยด้วยนะครับ โอเค ส่วน skill นะครับ skill ที่ถูกแนะนำมานะครับ ในส่วนของพรสวรรค์จะเป็นได้รับ Strength บวกสาม และ Con บวกสาม นะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อทั้งตัวเราและพันธมิตรด้วยนะ skill ต่อไปนะครับ ก็คือเมื่อพลังชีวิตของเราเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบ หน่วย เกราะกายภาพและเกราะเวทมนต์จะถูกเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ หน่วยนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ แต่เอฟเฟกต์เนี้ยจะถูกใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง เกมเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของสกิลนะครับ สกิลแรกจะเป็น Swift Stride นะครับ ซึ่งสกิลนี้นะครับเมื่อกดใช้จะเป็นการ buff ให้ตัวเราเองเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ เป็นเวลา ห้า วินาที และเมื่อสร้างความเสียหายนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก สี่ แต้มสำหรับการโจมตีครั้งถัดไปนะครับ สกิลที่สองนะครับ จะเป็นการพุ่งชนนะครับ เป็นสกิลควบคุมโดยความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที อาร์ คือการใช้ไหล่ของเรานะครับ โจมตีศัตรูด้านหน้าสร้างความเสียหายกายภาพนะครับ แล้วก็ทำให้ stun เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินั่นเอง สุดท้ายนะครับ Ultimate Skill นะครับ Ultimate Skill คือการ เอ่อ ฟื้นฟู เอช พี จำนวนมากนะครับ เป็นเวลา แปด วินาที ซึ่งอันนี้มันก็คือแบบเหมือนเราแบบตะโกนออกมานะ แล้วก็พร้อมลุยพร้อมสู้นะครับ อุปกรณ์นะครับที่แนะนำสำหรับสายนี้นะ ก็ไม่พ้นดาบและโล่นะครับ จะเป็นดาบโล่หรือดาบสองมือก็ได้นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขของเราคือเมื่อใช้ดาบนะ ความเสียหายจะสูงขึ้นถ้าเราอัพ อ่า ถ้าเราใส่อุปกรณ์ที่ได้คอน ยี่สิบ นะครับ แต่อย่างกรณีของผมเนี่ยหลักๆแล้วผมจะเน้นไปที่ดาบโล่ เพราะว่าตัวพาส อ่า ตัวสกิลของโล่นะครับ จะเป็นการป้องกันการโจมตีนะครับ แล้วการโจมตีครั้งถัดไปของเราจะทำการ stun ศัตรูนั่นเอง โอเคครับ ก็จบกันลงไปนะครับกับ Warrior สาย balance หากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็รอดูคลิปต่อไปนะครับ อี พี ต่อไปว่าจะเป็นตัวละครคลาสไหนสายไหนนะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ